สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ อุโมงค์คือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม คือเส้นทางที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อเอาชนะอุปสรรคทางธรรมชาติ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ในการเจาะทะลวงผ่านหัวใจของภูเขาที่เคยสงบนิ่งมานับล้านปีนั้น เราได้ไปปลุกหรือรบกวนอะไรบางอย่างที่เคยหลับไหลอยู่ข้างในหรือไม่ ค่ำคืนนี้เราจะเดินทางไปยังจังหวัดภูเก็ต เพื่อเจาะลึกเรื่องราวของอุโมงค์ป่าตอง โครงการเมกะโปรเจกต์ที่เต็มไปด้วยความหวัง แต่เบื้องหลังนั้นกลับแฝงไปด้วยข่าวลือดำมืด และตำนานที่ถูกเล่าขานกันปากต่อปากในหมู่คนงานก่อสร้าง เรื่องราวของคนงานที่หายสาบสูญไประหว่างการก่อสร้าง และเชื่อกันว่าร่างของพวกเขาไม่เคยถูกนำออกมา แต่ถูกถมทับไปพร้อมกับโครงสร้างของอุโมงค์ กลายเป็นเสาหลักมีชีวิต เพื่อสังเวยให้กับเจ้าป่าเจ้าเขา เรื่องราวในคืนนี้จะถูกเล่าผ่านบันทึกคำสารภาพที่ไม่เคยถูกเปิดเผยของพี่บ่าว อดีตวิศวกรควบคุมงานชาวใต้ ผู้ซึ่งต้องแบกรับความลับและความรู้สึกผิดเกี่ยวกับการหายตัวไปของลูกน้องคนสนิท และความเหียนที่ตามหลอกหลอนเขาทั้งในอุโมงค์และในความฝัน พี่บ่าวเล่าว่า ก่อนที่จะเริ่มการขุดเจาะอุโมงค์ ได้มีการจัดพิธีบวงสรวงเจ้าป่าเจ้าเขาอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อขออนุญาตและเพื่อความปลอดภัย แต่ในระหว่างพิธีก็เกิดลางร้ายขึ้น ขณะที่พราหมณ์กำลังอ่านโองการ ท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสก็มืดครึ้มลงอย่างรวดเร็ว ลมกระโชกแรงจนเครื่องเซ่นไหว้ปลิวกระจาย และที่น่าขนลุกที่สุดคือ หัวหมูที่ใช้นำมาบวงสรวง จู่ๆก็มีเลือดสดๆไหลทะลักออกมาจากปากและจมูก ราวกับว่ามันเพิ่งจะถูกเชือด คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในพิธีต่างหน้าซีด พวกเขากระซิบกันว่า เจ้าไม่รับเครื่องเซ่น ท่านต้องการของสด แต่ด้วยมูลค่าของโครงการที่มหาศาลคำเตือนจากฟ้าดินจึงถูกเพิกเฉย และการขุดเจาะก็ได้เริ่มต้นขึ้น ผู้เล่าเล่าต่อ แต่พี่บ่าวเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่คนนอกไม่รู้ ในคืนก่อนวันที่จะเริ่มขุดเจาะจริง ได้มีหญิงชราคนหนึ่ง แต่งกายเหมือนหมอไสยศาสตร์ทางใต้ มาขอพบกับผู้จัดการโครงการ เธอไม่ได้มาเพื่อเรียกร้องอะไร แต่มาเพื่อเตือน เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า ภูเขาลูกนี้คือบ้านของพวกเขา พวกสูมาเจาะบ้านเขา เขาไม่พอใจ
ถ้าอยากให้งานราบรื่น ต้องหาของมาแลก มิฉะนั้นเขาจะมาเอาของของเขาคืนไปเอง แน่นอนว่าผู้จัดการโครงการหัวเราะเยาะแล้วก็ไล่เธอไป โดยไม่รู้เลยว่าคำพูดของเธอกำลังจะกลายเป็นคำทำนายที่แม่นยำที่สุด
การทำงานในอุโมงค์นั้น อันตรายและกดดัน คนงานต้องอยู่กับความมืด ความชื้น และเสียงดังตลอดเวลา หนึ่งในทีมของพี่บ่าว มีคนงานหนุ่มชาวพม่าคนหนึ่ง ที่ขยันและเป็นที่รักของทุกคน ชื่อว่ามิตร มิตรเป็นคนซื่อๆ และมีความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับอย่างมาก เขามักจะนำดอกไม้ป่ามาไหว้ที่ปากอุโมงค์ทุกเช้า เพื่อขอให้เจ้าที่คุ้มครอง คืนหนึ่ง ขณะที่กำลังทำงานกะดึก ก็เกิดอุบัติเหตุดินสไลด์เล็กๆขึ้น ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บรุนแรง ยกเว้นมิตร ที่ถูกหินก้อนใหญ่ทับที่ขา หลังจากที่ช่วยกันนำหินออกและพามิตรออกมาปฐมพยาบาล มิตรก็มีอาการแปลกไป เขาตัวสั่น ตาเหลือก แล้วก็พูดพึมพำเป็นภาษาพม่าจับใจความไม่ได้ แต่มีคำหนึ่งที่เขาพูดซ้ำๆที่คนงานพม่าด้วยกันแปลให้ฟัง เขาพูดว่า เขาจะเอาตัวไป ทุกคนคิดว่ามิตรคงจะตกใจจนเพ้อ แต่หลังจากคืนนั้น มิตรก็มีอาการซึมเศร้าและหวาดระแวง เขาบอกกับพี่บ่าวว่า ตอนที่ผมโดนหินทับ ผมไม่ได้อยู่คนเดียว มีมือเย็นๆมาจับขาผมไว้ แล้วก็มีเสียงกระซิบข้างหูว่า ถึงเวลาของเจ้าแล้ว 2 วันต่อมา มิตรก็หายตัวไป เขาหายไปจากแคมป์ที่พัก รองเท้าแตะและของใช้ส่วนตัวยังอยู่ครบ แต่ตัวเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ ในคืนที่มิตรหายไป คนงานหลายคนในแคมป์ต่างก็ฝัน เป็นฝันเดียวกัน พวกเขาฝันเห็นขบวนแห่ เป็นขบวนของคนตัวเล็กๆ หน้าตาแปลกประหลาดกำลังแห่ร่างของมิตรที่นอนนิ่งไม่ไหวติง เข้าไปในภูเขา ในฝันทุกคนได้ยินเสียงดนตรีโบราณ และรู้สึกยินดีไม่ได้รู้สึกกลัว เหมือนกับว่าการที่มิตรถูกเลือกไปคือเกียรติ ทีมค้นหาออกตามหามิตรอยู่หลายวัน แต่ก็ไม่พบวี่แวว ทางบริษัทสรุปง่ายๆว่ามิตรหนีงานกลับประเทศไปแล้ว เพื่อที่จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย และเพื่อให้โครงการดำเนินต่อไปได้ พี่บ่าวไม่เชื่อ แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากความรู้สึกผิดที่ดูแลลูกน้องของตัวเองไม่ได้ และหลังจากที่มิตรหายไป ในส่วนของอุโมงค์ที่เกิดเหตุดินสไลด์ หลังจากที่ถูกฉาบปูนและเสริมความแข็งแรงแล้ว คนงานที่เข้าไปทำงานในบริเวณนั้นก็เริ่มเจอดี พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงคนร้องเพลง เป็นเพลงกล่อมเด็กภาษาพม่าที่มิตรชอบฮัมเป็นประจำ เสียงนั้นดังหลอดออกมาจากผนังของอุโมงค์ บางครั้งในตอนที่ไม่มีใครอยู่ เครื่องมือช่างที่วางทิ้งไว้ก็จะถูกย้ายที่ หรือบางทีก็มีรอยมือเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนผนังปูนที่ยังไม่แห้งสนิท เป็นรอยมือของคนที่พยายามจะดันออกมาจากข้างใน แต่ที่หนักที่สุดคือเรื่องของไฟ พี่บ่าวเล่าว่า ระบบไฟส่องสว่างในอุโมงค์มักจะดับเฉพาะในโซนนั้น ดับไปเองดื้อๆ โดยไม่มีสาเหตุทำให้คนงานต้องทำงานกันในความมืดสลัว และทุกครั้งที่ไฟดับ พวกเขาก็จะเห็น เป็นดวงตา เป็นดวงตาเล็กๆจำนวนมากที่เรืองแสงสีเขียว ปรากฏขึ้นตามผนังอุโมงค์ เหมือนกับว่าชาวบ้านที่อยู่ในภูเขากำลังออกมายืนดูการทำงานของพวกเขา เวลาผ่านไป อุโมงค์ได้สร้างเสร็จและเปิดใช้งาน เรื่องราวของมิตรก็ค่อยๆเลือนหายไป เหลือเพียงตำนานที่เล่ากันในวงเล่าของคนงาน ส่วนพี่บ่าวหลังจากจบโครงการ เขาก็ย้ายไปทำงานที่อื่น เขาพยายามจะลืมเรื่องราวทั้งหมด แต่ดูเหมือนว่า มิตรจะยังไม่ลืมเขา คืนหนึ่ง ขณะที่พี่บ่าวขับรถกระบะเก่าๆของเขา กลับบ้านที่นครศรีธรรมราช เขาจำเป็นต้องขับรถผ่านอุโมงค์ป่าตองเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ที่มันเปิดใช้งาน ขณะที่รถกำลังจะเข้าอุโมงค์ วิทยุในรถของเขาที่กำลังเปิดเพลงลูกทุ่งอยู่ ก็มีสัญญาณแทรก ซาก แล้วก็เปลี่ยนเป็นเพลงพม่า เพลงเดียวกับที่มิตรชอบเปิดให้เขาฟัง พี่บ่าวใจหายวาบ เขาพยายามจะปิดวิทยุ แต่ก็ปิดไม่ได้ เขาขับรถเข้าไปในอุโมงค์ บรรยากาศข้างในมันทั้งอึดอัดและเย็นยะเยือก ขณะที่รถวิ่งไปถึงกลางอุโมงค์ ตรงจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นบริเวณที่มิตรหายตัวไป พี่บ่าวก็เหลือบไปมองที่เบาะข้างคนขับที่ว่างเปล่า แล้วหัวใจของเขาก็แทบจะหยุดเต้น เขาเห็นเป็นเงาตะคุ่มๆ ค่อยๆก่อตัวขึ้นบนเบาะข้างๆเขา กลายเป็นร่างของมิตรในชุดคนงานที่เปรอะเปื้อน ใบหน้าของเขาซีดเซียว แต่เขากำลังยิ้ม
พี่บ่าวตกใจจนแทบจะหักพวงมาลัยชนขอบอุโมงค์ แต่เขาก็พยายามคุมสติ เขาไม่ได้กรีดร้อง แต่พูดออกไปด้วยเสียงที่สั่นเทา มิตร มึงเองเหรอ ร่างของมิตรไม่ได้ตอบเป็นคำพูด แต่พี่บ่าวได้ยินเสียงของเขาดังขึ้นในหัว เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้า หัวหน้า ผมอยากกลับบ้าน แล้วมิตรก็ยกมือขึ้น ชี้ไปที่ผนังของอุโมงค์ แล้วภาพที่ผนังปูนก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เหมือนจอทีวี พี่บ่าวเห็นภาพตัวเองในอดีตกำลังยืนเถียงกับผู้รับเหมา แล้วก็ยอมแพ้เดินจากไป ทิ้งให้เพื่อนถูกฝังอยู่ใต้กองปูน ภาพนั้นคือความรู้สึกผิดที่เกาะกินใจของพี่บ่าวมาตลอด และตอนนี้มันกำลังถูกฉายซ้ำให้เขาได้ดู หัวหน้าช่วยผมด้วย ที่นี่มันมืด เสียงของมิตรดังขึ้นอีกครั้ง น้ำตาของพี่บ่าวไหลออกมา เขาอยากจะช่วย แต่เขาจะช่วยได้อย่างไร ในเมื่อร่างของเพื่อนได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอุโมงค์ไปแล้ว ผู้เล่าเล่าต่อ แล้วร่างของมิตรก็เริ่มสลาย กลายเป็นฝุ่นผง แล้วก็มีรากไม้เล็กๆ งอกออกมาจากเบาะที่นั่ง เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ถูกฝังอยู่ในปูน แต่เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาไปแล้ว
เมื่อรถวิ่งพ้นจากปลายอุโมงค์ ร่างของมิตรที่สลายไปก็หายไปหมดสิ้น พร้อมกับเพลงพม่าในวิทยุที่กลับมาเป็นปกติ เหลือเพียงกลิ่นดินชื้นๆ และกลิ่นดอกไม้ป่าที่ยังคงอบอวลอยู่ในรถ พี่บ่าวจอดรถข้างทาง แล้วก็ร้องไห้ออกมาเหมือนเด็กๆ มันไม่ใช่แค่ความกลัว แต่เป็นความเสียใจและความสงสารที่อัดอั้นมานาน เขารู้แล้วว่าคำทำนายของหญิงชราคนนั้นเป็นจริง เจ้าของภูเขาได้มาเอาของของเขาคืนไป และของสิ่งนั้นก็คือลูกน้องที่เขารัก หลังจากคืนนั้น พี่บ่าวก็ตัดสินใจบวช เขาบวชอยู่1 พรรษา เพื่ออุทิศส่วนกุศลทั้งหมดให้กับดวงวิญญาณของมิตร และวิญญาณอื่น ๆ ที่อาจจะยังถูกจองจำอยู่ในอุโมงค์แห่งนั้น ทุกวันนี้พี่บ่าวสึกออกมาแล้ว แต่เขาก็บอกว่า ทุกครั้งที่เขาขับรถคนเดียวในตอนกลางคืน เขาก็มักจะรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว เขามักจะได้กลิ่นดินชื้นๆ และได้ยินเสียงเพลงพม่าเบาๆ ดังมาจากเบาะข้างๆ บางทีมิตรอาจจะยังไม่ไปไหน เขาอาจจะไม่ได้ถูกจองจำด้วยความทุกข์ทรมาน แต่เขาอาจจะยอมรับชะตากรรม และกลายเป็นผู้พิทักษ์อีกตนหนึ่งของภูเขา และคอยทำหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมทาง คุ้มครอง อดีตหัวหน้าที่เขารัก เพื่อเป็นการขอบคุณที่อย่างน้อยก็ยังมีคนหนึ่งที่ไม่เคยลืมเขา ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ